สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Air สามสิบห้า นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe ดีๆเป็นกำลังใจให้กันเสมอนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ช่วยกดติดตามให้ก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้แอร์ก็จะมาทำนายดวงความรักนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยว่าความรักของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร แต่ว่าก่อนอื่นนะคะแอร์ขออนุญาตแนะนำก่อนว่าการทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเวลาทำนายเนี่ยไพ่ของคุณกับไพ่ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็อาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่เราคิดว่าเออตรงนี้มันตรง หรือว่าตรงนี้มันดีนะคะ ก็ขอให้นำไปปรับใช้ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ตรงกับเราเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเป็นภาพรวมอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาดูสถานการณ์นะคะ ของตัวตนของผู้ที่เกิดในวันจันทร์กันหน่อยนะคะ ว่าณตอนนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้สักอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วเนี่ยสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ได้เกี่ยวข้องยังไงกับใครบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขอเป็นตัวแทนของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ สถานการณ์ ต่อไปขอดูคนโสดค่ะ คนโสด คนคุยนะคะ คนมีแฟน รวมคนที่แต่งงานแล้วด้วยนะ เอาละค่ะ ขอรวบไพ่เป็นอยู่ตรงกองนี้สักครู่หนึ่ง เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ของคุณนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ Justice ค่ะ ว้าว ราชาเหรียญนะคะ เก้าเหรียญค่ะ ห้าไม้เท้า แล้วก็ สามไม้เท้านะคะ อืม ขอวางตรงนี้นะคะ อ่า ชาววันจันทร์นะคะ ช่วงนี้คุณจะพิจารณาอะไรด้วยความรอบคอบนะคะ คิดด้วยความใจเย็นนะคะ ไม่รีบนะคะ จะพิจารณาอะไรด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ใช้สติปัญญา ใช้ความอดทนนะคะ ใช้ความรอบคอบ เอ่อ ใช้ข้อมูลต่างๆนะคะ ในการพินิจพิเคราะห์นะคะ หลายๆอย่างประกอบกัน คือช่วงเนี้ยพูดง่ายๆว่าไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ ในการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรนะคะ เรื่องของการงานการเงิน เรื่องของสถานภาพนะคะ เรื่องของสถานะความสัมพันธ์กับตนเองนะคะ กับคนรอบข้าง อาจจะเป็นคนในที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เรากำลังคบกำลังคุยอยู่ก็ได้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณใช้เหตุและผลนะคะ ในการตัดสินใจ อ่ะ เป็นไพ่ Justice ของคุณนะคะ ทีนี้คุณนะคะจะได้เกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศี เป็นคนราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนราศีอื่นๆก็ได้นะคะ แต่ว่าธาตุนะคะ หรือว่าราศีที่กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้ชาววันจันทร์เนี่ยการงานการเงินของคุณเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่มีความก้าวหน้านะคะ มีความมั่นคงนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้รับการโปรโมทนะคะ มีการขยับขยายกิจการด้วยก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ หรือมิฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะได้ทำงานที่ เกี่ยวข้องกับ การที่ต้องใช้ความถูกต้องนะคะ การรับเรื่องร้องเรียน การเข้าไปช่วยเหลือ การแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นเรื่องของทนายความ อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ผู้พิพากษานะคะ หรือว่าทหารตำรวจนะคะ คนที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่น เข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ประกอบอาชีพค้าขายนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้เช่นกันนะคะ อ่า หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์นะคะ การใช้สื่อโซเชียลเป็นหลักนะคะ แต่ว่า ในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะแบบมีความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งนะคะ กับผู้คนรอบข้างนะคะ เป็นไปได้กับขัดแย้งกับคนในที่ทำงานก็ได้นะคะ อย่างเช่นเขามีการประชุมนะคะ มีการแสดงความคิดเห็นกัน แล้วเราก็ความคิดเห็นเราไม่ค่อยตรงกันกับคนในที่ทำงานเราด้วย ก็เป็นธรรมดาเนาะ เป็นธรรมดาของการทำงาน หรือว่าอาจจะความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันกับคนคุยกับแฟนก็ได้ เราอยากได้แบบนี้เขาจะเอาแบบนั้นนะคะ มันไม่ค่อยลงล็อกกันเท่าไหร่นะคะ ความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกัน แต่ว่าก็เป็นเรื่องจุกจิกนะคะ เป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรนะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะ การดำเนินชีวิตนะคะ การพูดคุย การติดต่อปฏิสัมพันธ์นะคะ กับผู้คนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรื่องของ การทำงานมันก็อย่างนี้แหละนะคะ มันก็ต้องแบบมีปัญหาเอามาต้องพูดคุยนะคะ ต้องเคลียร์กัน ต้องอะไรยังไงกันบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ย ชาววันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ ถือว่าการงานการเงินเนี่ยมีความมั่นคงดีนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับเงินพิเศษ เงิน โอ ที เงินตกเบิก ได้รับค่าคอมมิชชั่นใดๆก็ตามเพิ่มเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ การงานการเงินก็ไม่ค่อยจะน่าเป็นห่วงมากนัก อาจจะมีปัญหาเรื่องของการติดต่อสื่อสารอะไรยังไงไปบ้างก็เป็นไปได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นปัญหาใหญ่อะไรค่ะ เอาละ คราวนี้มาดูสถานการณ์ของคนโสด อืม โอ้โห อือฮึ คุณได้ไพ่ ราชินีไม้นะคะ สิบดาบ แล้วก็สามดาบนะคะ อืม คนโสดนะคะ คุณอาจจะเพิ่งอยู่ในช่วงที่ผิดหวังนะคะ เสียใจนะคะ อาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่เขาเพิ่งจะแยกทางจากคุณไปนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่เพิ่งโสดแบบเพิ่งโสดนี่แหละ เออ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็ได้นะคะ คุณ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยมีแฟนนะคะ อาจจะเคยมีคนคุยนะคะ แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ย เขาก็หายออกไปจากชีวิตคุณนะคะ อยู่ดีๆ พูดคุยกันอยู่ดีๆนี่แหละ แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็มาบล็อกคุณนะคะ ก็แชทไปไม่อ่านไม่ตอบโทรไปไม่รับสายแล้วก็บล็อกคุณซะอย่างนั้นนะคะ ทำให้คุณเนี่ยติดต่อสื่อสารกับเขาไม่ได้นะคะ หรือว่าเขาเนี่ยอาจจะพูดนะคะ หรือทำอะไรให้คุณไม่สบายใจนะคะ เจ็บช้ำน้ำใจ คุณอาจจะได้ไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งเขาปกปิดคุณหรือว่า เขา เอ่อ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาคุณคิดว่าคุณรู้จักเขาดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอบางสิ่งบางอย่างปัญหา หรือว่าสถานการณ์บางอย่างมันเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้คุณแบบรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันเป็นตัวตนของเขาจริงๆหรอ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณไม่ได้รู้จักเขาจริงๆเลย อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่า เอ้ย คุณได้ไปรู้จักตัวตนของเขาอีกด้านนึง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทำให้คุณแบบรู้สึกว่าคุณผิดหวังอะ เหมือน เหมือนกับว่าคุณมองคนผิด หรือว่าคุณไว้ คุณอาจจะไว้ใจเขามากเกินไป หรือว่าไม่ได้คิดว่าเขาจะทำร้ายคุณได้ขนาดนี้ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องของความผิดหวัง มันเป็นเรื่องของความเสียใจอย่างรุนแรงนะ ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ของคนโสดทำให้ คุณเนี่ยก็เลยครองโสดนะ ในช่วงเนี้ยก็เลยขึ้น status ว่าตัวเองโสดแบบโสดหมาดๆ เพิ่งจะโสดเลยนะคะ ในช่วงนี้คิดว่าคงยังไม่ ไม่ ยังไม่เปิดใจรับใครเข้ามานะคะ เพราะว่าดูบาดแผลแล้วบาดแผลมันค่อนข้างใหญ่ คุณน่าจะซ่อมแซมนะคะ ช่วงนี้เยียวยาใจเยียวยาตัวเอง พัก พักใจพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะคะ อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอเปิดไพ่สักหนึ่งใบนะคะ ของคนโสดนะ อืม ไพ่บอกว่าก็ต้องใช้เวลานะคะ ช่วงนี้คุณคงยังไม่เปิดใจให้ใครนะคะ จะต้องใช้เวลาในการแบบซ่อมแซม เยียวยาหัวใจตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งคนที่จะช่วยดูแลหัวใจของคุณเนี่ยก็คือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ยัง คุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครคนอื่นเข้ามา แผลที่คุณเป็นเนี่ยมันน่าจะแบบเป็นแผลที่แบบเจ็บช้ำลึกแผลใหญ่ด้วยนะคะ ต้องใช้เวลาในการรักษาแผลใจ เชื่อว่าในช่วงนี้นะคะ คนโสดนะคะ ชาววันจันทร์คนโสด คุณคงจะยังไม่รับ ยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามานะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณโฟกัสเรื่องของการงานการเงินก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของความรักเนี่ย คุณก็คิดว่า เอ้ย พักก่อนดีกว่านะคะ ในช่วงนี้เนาะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูคนคุยนะคะ คนที่แบบ เกินเพื่อนแล้วนะคะ status เป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ คนคุย อ่ะ มาดูกัน คุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ แปดถ้วยนะคะ แล้วก็ The Fool นะคะ เอาละค่ะ คนคุยนะคะ ดูท่าว่าความสัมพันธ์ของคุณนี่จะมีปัญหาซะแล้วนะคะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เหมือนกับลักษณะ คนที่อยากคุยแบบเรื่อยๆไปก่อนนะคะ คือยังไม่ได้มีความชัดเจน ยังไม่ได้มีความมั่นคงอะไรนักในช่วงนี้ คือลักษณะแบบอยากคุยไปเรื่อยๆไปก่อน แล้วในขณะเดียวกันเขาคุยกับคุณ เขาก็คิดว่าเขาก็มีโอกาสที่จะยังคุยกับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ก็คือเรียกว่าง่ายๆว่าเขาก็ไม่ได้คุยกับคนคุณเพียงคนเดียวละค่ะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ อา อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่คุณอาจจะคุยกับคนใดคนหนึ่งแล้ว สมมติว่าเป็นคุณ เอ ก็แล้วกัน แต่ว่าคุณก็มีตัวเลือกอื่นเข้ามานะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการพิจารณาตัดสินใจก็ได้นะคะ ระหว่างคุณ เอ กับคุณ บี เนี่ย ใครคนไหนที่ เอ่อ มีความคิดเห็นนะคะ มีทัศนคติที่ตรงกับคุณนะคะ คุยกันเรียกว่าคุยแล้วถูกคอตรงใจกันมากกว่านะคะ อ่า เรียกว่าคุณก็ดูๆอยู่ หรืออาจจะเป็นเขาที่กำลังดูๆอยู่กับคุณนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ใน ในช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้ คือยังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้น คุณก็ยังสมมุติว่าเป็นตัวคุณ คุณก็ยังไม่ได้ฟันธงซะทีเดียวว่าคุณจะเลือกเขา ส่วนถ้าเป็นเขานะคะ เขาก็ยังไม่ได้ชัดเจนเหมือนกันว่าเขาจะเลือกคุณนะคะ ภายในช่วงเดือนเมษายนนี้ ลักษณะก็จะเป็นการแบบคุยกันไปแบบนี้ค่ะ คุยกันไปเรื่อยๆเอื่อยๆ ถ้าคิดว่าดีต่อใจคบกันได้ก็คุยกันไปต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ไปก่อนเนาะในช่วงเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะได้ เหมือนมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการพลัดพรากนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องแยกจากกันชั่วคราวนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะต้องไปเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ อาจจะไปทำงานแบบเข้ากะนะคะ หรือว่าทำงาน เลิกงานแบบไม่เป็นเวลาอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ เออ เป็นไปได้นะ เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการรับส่งสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทำให้การทำงานของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยจะเป็นเวลา ทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยจะได้มาติดต่อพูดคุยนะคะ มาเอาอกเอาใจมาหวานแหววจิจะจีจ๋าอะไรยังไงกับคุณมากนักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรับได้ เพราะว่าคุณก็ยังไม่ได้ชัดเจนกับเขานี่จากหน้าไพ่ตรงนี้นะ อ่ะ คุณก็คุยของคุณไปแบบนี้ก็เรื่อยๆสบายๆ ต่างคนก็ต่างเออสบายใจก็ไม่ได้ผูกมัดกันนะ คือความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้ คือคุยได้ แต่ว่าไม่ผูกมัดกันนะ ไม่เรียกร้องซึ่งกันและกัน ให้อิสระต่อกัน เหมือนกับว่า เออ ถ้าเกิดเธอคุยกับคนอื่นแล้ว เธอสบายใจ เธอก็ไป อย่างเงี้ย แต่ว่าจะไม่หึงหวงกัน ไม่ผูกมัดกันนะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็คงจะไม่ได้แบบ เอ่อ หวานแหววอะไรมากนัก แล้วก็ยังไม่ได้แบบมีความชัดเจนอะไรในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่าก็คุยๆไปเรื่อยๆได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณเองด้วยเนาะ ว่าคุณจะเลือกอย่างไรนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ขอดูไพ่ออราเคิลอีกหนึ่งใบค่ะ อืม มันอาจจะแบบมีปัญหานะคะ มีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเวลาก็ได้นะ มันอาจจะแบบมีปัญหาความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะคะ มีความขัดแย้งเข้ามา หรือว่าอาจจะแบบมีตัวเลือกอื่นเข้ามานะคะ เกิดขึ้นเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขานะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันยังอีลุงตุงนังกันอยู่ มันยังสะดุดติดขัดอยู่นะคะ มันจะต้องใช้เวลานะคะ อาจจะไม่ใช่ภายในเดือนเมษายนนี้หรอก อาจจะแบบข้ามเดือนนี้ไปแล้วนะคะ พฤษภาอาจจะแบบมีความชัดเจนมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่นี่ก็คือเอ่อความสัมพันธ์ในช่วงเดือนเมษายนก่อนเนาะ ไพ่ก็บอกว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ลักษณะการพูดคุยกันค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะ ว่าต่างคนต่างชอบทัศนคติของอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะคะ ตัวตนของอีกฝ่ายเป็นอะไรยังไงก็ค่อยๆดูกันไปค่ะ นี่ก็คือเอ่อความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนคุยค่ะ คราวนี้มาดูคนมีแฟนนะคะ คนมีคู่แล้ว ราชินีถือถ้วยนะคะ สี่ดาบ แล้วก็ Judgment นะคะ จากไพ่ใบนี้นะคะ คุณก็หวังว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขาจะมีความมั่นคงนะคะ มีความจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่า ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเรียบๆเรื่อยๆเอื่อยๆนะคะ มันจะนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยหวือหวานะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ บางครั้งเนี่ย ช้าๆแต่ก็มั่นคงดีกว่ามาไวไปไวนะคะ ไพ่ก็บอกว่าดีกว่าความสัมพันธ์ที่มาไวไปไว มันอาจจะแบบว่าช้าๆเหนื่อยๆเรื่อยๆเอื่อยๆนะคะ แต่ว่าในช่วงหนึ่งเดือนนี้แหละ โอเค มันอาจจะแบบมีโอกาสที่จะได้พบปะพูดคุย มีการพูดคุยโทรหากันนะคะ อ่า มีการปรับความเข้าใจกัน พูดคุยกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าเขาก็จะรู้สึกเห็นความ เขาเรียกว่าอะไร ถนอมน้ำใจคุณมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยแบบสนใจความรู้สึกของคุณว่าแบบ เออ คุณจะน้อยใจผิดหวังกังวลใจอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าในช่วงเนี้ยเขาจะให้เวลากับคุณมากขึ้นนะคะ เขาจะหันมาทุ่มเทใส่ใจนะคะ เหมือนกับว่าชดเชยนะ ช่วงเวลาที่เขาอาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณมาก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าปล่อยให้คุณเหงามาก่อนหน้านี้แหละ อืม มันอาจจะยังไม่ได้ถึงกับแบบว่าหวานแหววจี๋จ๋าโรแมนติกอะไรมากนัก แต่อย่างน้อยเนี่ยสถานการณ์มันก็เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบมีการผิดใจกันทะเลาะกันนะคะ หรือว่าน้อยใจงอนกันใดๆเนี่ย เขาก็จะมาง้อคุณนะคะ เขาก็จะกลับมาทำตัวดี กลับมาทำตัวน่ารักนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนเนี่ยราบรื่นนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นค่ะ เนาะ มีอะไรก็ให้อภัยกันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน มันอาจจะแบบไม่ได้ถึงกับหวานซะทีเดียวนะคะ ความสัมพันธ์มันก็เป็นแบบนี้ มันอาจจะแบบมีติดๆขัดๆลุ่มๆดอนๆบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเออเราต่างคนต่างถอยให้กันคนละก้าวนะคะ ให้อภัยกันหน่อยนะ หนักนิดเบาหน่อยก็ค่อยๆยอมกันไปเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็จะมั่นคงเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี่ก็คือดวงความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ